จัดไปนะครับ หารถท่องเที่ยวอยู่ไม่ควรพลาด BMW R1200 GSA ปี 2016 ตัวนี้เป็นตัว normal นะครับ มากับสีขาว Light White นะครับ เลขไมล์วิ่งเพียง 19,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กล่องปี๊บ03ใบครบคัน crash bar แบบเต็มระบบนะครับ สปอตไลท์มีให้ถึง 2 คู่นะครับ และที่สำคัญคันนี้ 539,000 บาทเท่านั้น มาดูของแต่งกันครับ ดูเลขไมล์กันครับ 19,300 กิโล ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย มีอะไรกันบ้างนะครับ keyless quick shift ครบคันเลย การ์ดไฟหน้า Lone Rider นะครับ 2 ตอน การ์ดหม้อน้ำด้านใน RNG มีให้เรียบร้อย crash bar แบบเต็มระบบบนล่างนะครับ แล้วก็มีตัวเสริม crash bar Touratech มาให้ สปอตไลท์มีให้ 2 คู่ ข้างบนเหลือง ข้างล่างขาว ครบๆ ต้องแบบนี้นะครับ มากับสีขาว Light White นะครับ มากล่องปี๊บศูนย์3ใบครบคัน พร้อม rack ตรงรุ่น ยาง Pirelli Scorpion TL2 ดอกยางเต็มๆเหลือๆป้ายทะเบียนไม่ได้รวมนะครับ แต่ถูกใจทักมาได้นะครับตีนเป็ด Wunderlich นะครับ มีมาให้ด้วยเรียบร้อย แล้วก็มีตัวต่อแฮนด์มา ขับขี่สะดวกสบายแฮนด์เข้ามาใกล้ตัวมากขึ้นนะครับ มาฟังกันคันนี้เราเปิดเท่าไหร่ ส่วนเจ้าคันนี้พร้อมออกทริปพร้อมเดินทางไปได้ทุกสถานที่จัดไป 539,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครถูกใจโทรหาแชมป์ได้เลย เราอยู่ซอยบรม 81 แล้วเจอกันครับ